ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 14 เมษายนนะครับ ก็มาลุ้นกันครับสำหรับเช้านี้ครับ ตัวเปิดจีนครับ จีนเปิดที่บวกครับ 04359 ครับ 04359 นะครับ ก็ฝากไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เลขที่ผมจะวางถ้าท่านชอบนะครับ ตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ และถ้ามีโฆษณาครับในแต่ละคลิปรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับสำหรับเช้านี้จีนเด่นสุดที่จับได้ชอบ 7 ครับ วิ่งบนลูดล่าง 7 นะครับ วิ่งบนลูดล่าง 7 เนาะ 7 อะไรดีขอดูตารางแป๊บนึงนะครับ เปิดพี่น้องโอกาสปิดพี่น้องเป็นไปได้นะครับ 2137 ครับ 2137 เนาะ 2137 2137 6177 ขอประทานโทษนะครับ 2737 8197 ขอดึงมาอย่างละ1ตัวดีกว่า พี่น้องบนล่าง 7 8 8 7 7 1 โอเคครับ 7 1 8 7 6 1 9 1 ครับ ไม่ขอประทานโทษ 6 1 7 7 6 1 7 7 จับที่บวกนะครับ จับที่บวกเนาะ โอเคครับ 100 มัด 1เข้าไปครับ ก็อันไหนกระดกได้กระดกเนาะ เช่น 6 1 9 1 ระวังให้ดีครับ 3 ตัว เอา 1 ไปมัดแล้วเล่น 3 กลับ 6 กลับนะครับ สำหรับจีนเช้านี้ได้แนวนี้ครับ